ไม่หรือเปล่า
น่าจะไม่แล้ว <laughs>
คนนักคน คนที่ตกแล้วเนี่ยฮะ
เดี๋ยว แป๊บเดียว มาทำบุญที่วัดศรีนารามนะครับมีองค์พญานาคนะครับ ท้าวปู่ศรีสุทธาราม พญานาค มีท้าวศรีสุทธารามมีพญานาคนะครับ มีกองใหญ่ด้วยนะครับ
สอง สองหรือแปดไม่รู้วงกลมไป
แปด มีองค์เท้า มีวัวด้วยนะครับมี แม่นางนอนด้วยนะครับ มีต้นตะเคียนนะครับยาวประมาณ ร้อยเมตรนะครับ มีต้นตะเคียนยาวประมาณร้อยเมตรนะครับ แม่ แม่พวงมณีคำ โชค นี่นะครับนี่ ช้าง องค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับ นี่องค์ท้าวเทพสุวรรณมีกองมีเจ้าแม่ด้วยนะครับ ขอถ่ายด้วยนะครับขอถ่ายด้วยนะครับ กูมาเจ้าสัตสาครนะครับเจ้าแม่ นะครับมีเจ้าแม่นะครับ ขอถ่ายด้วยนะครับ มีเจ้าแม่ขอถ่ายด้วยนะครับ มีชุดเจ้าแม่ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ มีนางงามมานั่งนะครับ ท้าวเทพสุวรรณ ทำบุญไถ่ชีวิตลูกวัว ครับกำลังขอโชคนะครับ ตอนนี้ก็ได้โชคแล้วนะครับ มีขึ้นมานะครับเลขแปดนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ ขอจากองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับ
เขาไปเอาธูปที่ไหนมาจุดอ๋อถึงว่า
มี
ไปเอาธูปมาจุดก่อน
แม่ตะเคียนทองพัน ทองพันปีนะครับ มีเจ้าแม่เจ้าแม่ตะเคียนทองพันปีนะครับ ขอโชคขอลาภด้วยนะครับ ขอโชคขอลาภกับองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับ มีเจ้าแม่ใส่เสื้อแดง มีองค์พญานาคนะครับ มีเจดีย์มีระฆังด้วยนะครับ เจ้าแม่ใส่ชุดเสือแดง องค์ท้าวเทพสุวรรณ
วันนี้โดนรางวัลที่หนึ่ง
ครับขอโชคขอลาภนะครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ ทำบุญไถ่ลูกวัวนะครับ ศาลเจ้าแม่นะครับ มี แม่พวงมณี นำโชคนะครับ มีต้นตะเคียนหลายต้นนะครับมีแต่ต้นยาวๆเจ้าแม่เขานอนอยู่นะครับ นี่มีต้นใหญ่ด้วยนะครับ วัดศรีทะวัดศรีนารามนะครับ ใครจะมาทำบุญก็ได้นะครับ มีเจ้าแม่ตะเคียน ทองพันปีนะครับนี่นะครับ แม่ตะเคียนทองพันปีนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับก็ขอโชคขอลาภกับองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับสององค์นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับ นี่คือของจริงนะครับของจริงที่เชิญมาบูชานะครับองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับ ขอโชคขอลาภขอให้มีโชคมีลาภนะครับ นี่นะครับ โชคนี้องค์พญานาคนะครับ มีกองใหญ่และมีเจดีย์นะครับมีกองใหญ่ มี ปูศรีสัทธานาราม ศรีอุทุมมา นี่นะครับ มีพญานาคนะครับ มีวัดก็มีไอ้ไข่นะครับวัดนี้นะครับวัดศรีนารามมีไอ้ไข่ด้วยนะครับ นี่ศาล ศาลอยู่ พรหมอุธรรม นี่มาแล้วนะครับ ขอโชคขอลาภกับองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ข้างบนแปดข้างล่างหกนะครับนี่ครับองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับ ขอโชคขอลาภกับองค์ท่านนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ ใครดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอถูกหวยทุกคนนะครับคนที่ดูนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับ นี่นะครับ มี ต้นตะเคียนเยอะมากนะครับต้นตะเคียนออกเห็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ เจ้าแม่ ตะเคียน ทองพันปีนะครับ ตอนนี้นะครับท่านนอนอยู่นะครับเนี่ยต้นตะเคียนยาวร้อยกว่าเมตรนะครับ นี่ก็คือไม้ใหญ่ครับ โชคลาภใหญ่นะครับ นี่นะครับขอดูอีกตัวหนึ่งนะครับ มาแล้วรออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ สามตัวมีโชคไว้แล้วยังยังไม่หมดเหลืออีกตัวหนึ่ง อะไร เหลืออีกตัวหนึ่ง
ว่าแล้วไม่ใช่สองก็แปดแปดหก
เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งไปเลย
แปดหกอะไรวะ สี่ สี่ไม่แล้วมั้ง
ไม่ใช่
ฮะ
น่าจะเป็นสอง
ก็เดี๋ยวว่าถ่ายรูปลงอยู่
หืม
พอก่อนไง
อะไรนะ
เดี๋ยวว่าถ่ายรูปลง
ลุงไหน
ก็พอแล้วถ่ายคลิปยาวทำไม
นี่ไงจะถ่ายนี่ไง รออีกตัวหนึ่ง
สาม
ขออีกตัว กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับองค์ท้าวเทพสุวรรณขอให้มีคนดูเยอะๆนะครับ ขอให้มีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับลูกจะมาทำบุญ ล้านหนึ่งเลยนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านหรือสิบสองล้าน ลูกจะมาถวาย วัดนี้นะครับหนึ่งล้านบาทนะครับ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ
หกหก <laughs> นัดมาเลย
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ไม่หก เลขหก
นี่นะครับ
มันไม่จบกับหก
ขอมีโชคมีลาภนะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ